ดีลสะเทือนแนวรับ โคนาเต้ แม็กอลิสเตอร์ เป้าหมายราชัน ดีอาซยังไม่ชัวร์ โรดิโกจ่อเสียบ เกฮีลุ้นอุดรูรั่ว สวัสดีครับพี่น้องแฟนหงส์ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของคนรักลิเวอร์พูลแบบหัวใจเต้นเป็นจังหวะ You Never Walk Alone วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มาก ๆ ครับ หนึ่ง คือการ retire เสื้อหมายเลข ยี่สิบ เพื่อไว้อาลัย Diogo Jota อย่างเป็นทางการ เรอัลมาดริดเตรียมทุ่ม ห้าสิบ ล้านยูโร ล่าตัวโคนาเต้ และอีกเรื่องที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งแอนฟิลด์ก็คือข่าวเรอัลมาดริดเตรียมทุ่มข้อเสนอระดับ ร้อย ล้านยูโร เพื่อคว้าตัว Mac Allister ไปใส่เสื้อขาวในซัมเมอร์นี้ หลุยส์ ดีอาซที่บาเยิร์นมิวนิกยังไม่ลดละความพยายาม เรื่องมันไม่ได้จบแค่ข่าวลือครับ วันนี้เราจะมานั่งคุยกันแบบละเอียด เจาะลึกทั้งอารมณ์ และตัวเลขว่ามันหมายความว่ายังไงต่อหงส์แดงของเราในฤดูกาลใหม่ Diogo Jota Forever Our Number twenty เอาล่ะครับ ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ซึ้งและสะเทือนใจที่สุดก่อน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา สโมสรลิเวอร์พูลได้ประกาศแบบทางการเลยครับ ว่าจะไม่ให้ใครใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบ อีกต่อไป เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับ Diogo Jota และน้องชายของเขา อันเดรซิลวาที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับในอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่สเปน ภาพในวันนั้น โอ้โห พูดตรงๆ คือเห็นแล้วน้ำตาจะไหลเลยครับ สนามซ้อม เอ เอ็กซ์ เอ เต็มไปด้วยดอกไม้ เสื้อของโจต้า พวงหรีด แล้วนักเตะทุกคน รวมถึงโค้ชอาร์เน่สล็อตก็ไปร่วมยืนไว้อาลัยด้วยกันหมดเลย และในแมตช์กระชับมิตรกับ Preston North End วันอาทิตย์นี้ จะมีการยืนไว้อาลัยก่อนเกม มีเพลง You Never Walk Alone และนักเตะใส่ปลอกแขนสีดำทุกคนครับ ไม่ใช่แค่ทีมชุดใหญ่เท่านั้นนะ ทีมอะคาเดมี่และทีมหญิงของลิเวอร์พูลก็จะไม่มีใครใช้เสื้อเบอร์ ยี่สิบ อีกเลย ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์พูดไว้ชัดครับ เขาบอกว่าเราจะทำให้หมายเลขนี้เป็นนิรันดร์ คือฟังแล้วน้ำตาซึมเลยครับ ความหมายของ Forever No ยี่สิบ การ retire หมายเลขมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขบนเสื้อ แต่มันคือเรื่องของหัวใจครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยที่ทำแบบนี้ มันแสดงถึงว่าโจต้าไม่ได้เป็นแค่นักเตะเก่ง แต่เขาคือคนของสโมสรจริง ๆ แฟนบอลทั่วโลกโพสต์ไว้อาลัยผ่าน Reddit Twitter และ ไอ จี กันแบบล้นหลาม เรียกว่าครั้งนี้มันไม่ได้สะเทือนแค่ทีม แต่มันสะเทือนทั้งครอบครัวของลิเวอร์พูลเลยครับ อัปเดตใหญ่ล่าสุด เรอัลมาดริดเตรียมทุ่ม ห้าสิบ ล้านยูโร ล่าตัวโคนาเต้ อ้างอิงจาก Soccer News มาดริดกำลังวางแผนยื่นข้อเสนอราว ห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อล่าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้ กองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูล โดยเป้าหมายของราชัน คือการหาแนวรับระดับท็อป มาแทนพวกที่อายุเยอะอย่างอาลาบาและนาโช ต้องบอกว่าโคนาเต้เป็นนักเตะที่หลายทีมจับตามอง และแม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงระดับโลกเท่าเวอร์จิล ฟานไดค์แต่เขาเป็นกองหลังที่มีความเร็ว แข็งแรง อ่านเกมดี และอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ลิเวอร์พูลต้องคิดให้หนักครับ จะเสริมสัญญาหรือจะขายตอนมูลค่ายังสูง และแน่นอนครับ ถ้าโคนาเต้ไปจริง ๆ เราต้องหาคนมาแทนแบบไม่ให้เกมรับสะเทือนเลย ข่าวนี้จะไปโยงกับหงส์แดงกำลังเล็งมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลสเป็นตัวแทนที่อาจเข้ามาอุดช่องว่างของโคนาเต้ได้พอดี ดีลนี้มีความเป็นไปได้ เพราะค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์และเป็นนักเตะอังกฤษที่รู้ระบบบอลพรีเมียร์ดีด้วย แหล่งข่าว Liverpool Echo แม็กอลิสเตอร์เป้าหมายใหญ่ของเรอัลมาดริด เอาล่ะ มาถึงข่าวร้อนแบบเรียลไทม์กันเลย แม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลถูกเรอัลมาดริดตามจีบอย่างจริงจังอีกรายครับ ตามรายงานจากเว็บไซต์ Sport Illustrated Team Talk และ อี เอส พี เอ็น นะครับ ระบุว่ามาดริดภายใต้การคุมทีมของซาบีอาลอนโซ เตรียมยื่นข้อเสนอเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวแม็กไปใส่เสื้อขาวในซัมเมอร์นี้ และข่าวนี้ไม่ได้ลอยๆนะครับ เพราะตามมาด้วยรายงานว่ามาดริดอาจขายบราฮิมหรือเซบายอสออกไป เพื่อเพิ่มงบคว้าแม็กอลิสเตอร์ แต่ฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ มีแหล่งข่าวบอกว่าทีมตั้งค่าหัวไว้สูงมาก และจะไม่ปล่อยถ้าไม่ได้ในราคาที่คุ้มจริง ๆ วิเคราะห์ดีลแม็กอลิสเตอร์ ถ้ามาถ้าไม่มา ถ้ามาดริดได้ไป มาดริดจะได้มิดฟิลด์ระดับโลกที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี เล่นบอลเนียน คุมเกมดี แถมผ่านทั้งเวิลด์คัพและโคปาอเมริกา ลิเวอร์พูลได้เงินก้อนใหญ่กลับมา ซึ่งอาจเอาไปต่อยอดหานักเตะใหม่หรือขยายสัญญาผู้เล่นหลักคนอื่น แต่ถ้าดีลล่ม ลิเวอร์พูลยังได้แม็กอลิสเตอร์อยู่ต่อ และสร้างทีมลุยฤดูกาลใหม่กับเวิร์ส ฟริมปอง และเคอร์เคสแบบเต็มระบบ ความน่าสนใจคือตัวแม็กเองก็ออกมาพูดนะครับว่า ได้ยินข่าวลือแล้ว แต่ตอนนี้ขอโฟกัสกับทีมลิเวอร์พูลก่อน อันนี้จากโพสต์ใน Reddit อาชันลิเวอร์พูล เอฟ ซี เลยครับ สภาพทีมก่อนเปิดฤดูกาล ตอนนี้โค้ชอาร์เนลสล็อตต้องจัดทีมใหม่หลังการสูญเสียโจต้า การย้ายของเทรนต์และความไม่แน่นอนของแม็กอลิสเตอร์ แต่สิ่งที่ชัดคือทีมชุดใหม่จะอิงไปที่ฟลอเรียนเวิร์สในแดนกลาง ฟริมตองเติมเกมริมเส้น เคอร์เคสคุมแบ็กซ้าย และดาวรุ่งอย่างอามินเพกซี่อาจถูกดันขึ้นเรื่อยๆ เกมกระชับมิตรกับเพรสตันจะเป็นตัวชี้วัดว่าโค้ชสล็อตจะใช้แผนอะไร และหมุนเวียนนักเตะอย่างไรในพรีซีซั่น เสียงจากแฟนบอล แฟนบอลทั้งในอังกฤษและต่างประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การ retire เสื้อของโจต้าคือเรื่องที่น่าจดจำที่สุดในปีนี้ ส่วนเรื่องของแม็กอลิสเตอร์ก็เริ่มมีแฟนๆเถียงกันแล้วครับ บางคนบอกถ้ามาดริดจ่ายถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ขายเถอะ แต่บางคนก็บอกอยู่เถอะแม็กคือหัวใจใหม่ของแดนกลาง แน่นอนครับ ข่าวที่ยังไม่เงียบก็คือลุยส์ ดีอาซที่ตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกยังไม่ลดละความพยายามในการยื่นซื้อ โดยมีข่าวลือว่าพร้อมจ่ายสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร ถ้าลิเวอร์พูลยอมปล่อยในซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าว This is Anfield ดีอาซเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแน่นอน แต่ถ้าสโมสรเห็นว่าคุ้มค่ากับการเสริมทีมโดยรวม ดีลนี้อาจเกิดได้จริงครับ และแน่นอนครับ ใครจะเข้ามาแทนดีอาซคำตอบคือโรดิโกจากเรอัลมาดริดที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าลิเวอร์พูลวางไว้เป็นตัวแทนเบอร์ต้นๆ ถ้าต้องเสียดีอาซไป โรดิโกยังหนุ่มเล่นได้หลายตำแหน่ง และเข้าแผนของสล็อตพอดีเลยครับ และนั่นก็คือทุกประเด็นร้อนวันนี้ครับ จากการสูญเสียดิโอโกโจตาที่พวกเราจะไม่มีวันลืม ไปจนถึงข่าวใหญ่ที่อาจทำให้ทีมต้องเปลี่ยนตัวหลักในแดนกลางอีกครั้ง ฤดูกาลใหม่มันไม่ใช่แค่เรื่องแผนการเล่น แต่มันคือเรื่องหัวใจครับ ว่าใครจะอยู่ ใครจะไป แล้วพวกเราจะเดินไปด้วยกันอย่างไร แฟนหงแดงอย่าลืมกดติดตามช่องหงแดงอัปเดตด้วยนะครับ เราจะตามข่าวทุกช็อต จับตาทุกดีล และพูดคุยกันอย่างถึงใจเหมือนเดิมทุกตอน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ทุกคนจงจำไว้ว่า You never walk alone.